ก็สวัสดีครับสำหรับวันนี้
Hello and welcome to you wherever you are.
ถือว่าเป็น เกมอีกสำคัญอีกเกมเกมหนึ่งเลย
No doubt this is the standout fixture of the round, and I hardly need to tell you why.
ครับเกมนี้ใน พรีเมียร์ลีกนะครับเพราะว่าแมนยูลุ้นแชมป์นะครับ
The atmosphere here is remarkable.
คือเหลือในพรีเมียร์ลีกเหลือ
A genuine sense of theatre, drama.
สามนัดสุดท้าย นัดนี้แล้วก็อีกนัดถัดไปแล้วก็นัดสุดท้ายก็เจอกับ
It is akin to the eve of a coronation,
ก็จะเป็นน็อตติงแฮมฟอเรสต์แต่ว่า
with the coronation proper to follow after the final whistle.
เกมนี้เนี่ย คือแมน ยูนะครับ
A point would earn them the crown.
เป็นทีม
Easy work for the team that has been the best side in the league this season,
เยือน สำหรับ West Ham แล้วก็แล้วก็ แมนยูเกมนี้ถ้า สมมุติว่าพวก
or so you would think.
เขาชนะนะครับ พวกเขาชนะก็คือฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกเลยนะครับโอ้โห ซีดานนี่รอคอยมาอย่างยาวนานนะครับ สำหรับ
This one of the great amphitheatres of the game.
ช่วงลุ้น แชมป์ของพวกเขานะครับ
You are welcome to it, and indeed to one of the grandest fixtures.
ก็นัด นี้ก็ไม่มีแค่ เอ็มบัปเป้ครับเอ็มบัปเป้อยู่มานั่งสำรองนะครับสำหรับเกมนี้ต้องดูว่า West Ham เนี่ยพวกเขาจะหยุดแมนยูได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าแมนยูเหลืออีกสามเกมสุดท้ายนะครับถ้าเกมนี้พวกเขาชนะก็คือ แชมป์พรีเมียร์ลีก
Well, truly to understand how these players are feeling before kick-off.
แน่นอนนะ ครับฉลองแชมป์ล่วงหน้าแน่นอนครับ
Who better to ask than someone who has been there?
อ่ะ สิบตัวจริงของทางฝั่ง
Begley.
West Ham ก็ตัวหลัก
Well, let me cast my mind back, Peter.
ก็หน้าเป้าเป็นฟู
Um, the dressing rooms I was in,
ฟูคุงครับแล้ว ก็ส่วน
the first point was not to mess up and make the game harder than it needs to be.
แล้วก็มีนัก เตะของแมนยู คนหนึ่งที่ย้ายมานะครับนั่นก็คือ วานบิซา ก้านะครับ
So if you can go mistake-free for the opening period of the match,
ส่วนแมนยูก็ขาดแค่เอ็มบัปเป้นะครับ
it offers the chance to
เบลต้องมาเล่น แทนเอ็มบัปเป้ศูนย์ หน้าก็เป็น
go at it with one huge collective effort to do what needs to be done.
หน้าคู่โรนัล โดแล้วก็ลิโอเนลเมส ซี่ แล้วก็เนย์มาร์แล้วก็เบล
No excuses, no regrets, but you must not trip up
นะครับแผงหลังครับเชอ ร์คิโรรามอส คือตื่น เต้นพอๆกันนะครับสำหรับแฟนแมนยูตอนนี้ลุ้นแชมป์นะครับเกมนี้ครับถ้าแมนยูชนะแชมป์แน่นอนครับเกมเริ่มครับ
early on.
There's the whistle, and here we go.
มาเป็น West Ham ทักทายนะครับโอ้โหเพิ่งสิบนาทีก็เพิ่งมาได้ทักทายครับเนี่ยแมนยูก็โอ้โหผมว่าเต็มที่ครับเหลืออีกสามนัดสุดท้ายนะครับสามเกมสุดท้ายดูว่า West Ham เนี่ยจะเอาอยู่หรือเปล่าครับบอลเตะข้างเป็นทางฝั่งของ West Ham หมายเลขแปดนะครับโยนบอลมาลูกนี้วืดครับ
Somerville.
ยังได้อยู่ครับเอา แล้วยังไงครับ
And he's there to cut it out. Is the shot on?
ยังไม่มีมุมยิง
Plays it out to the wing. And he's got the ball glued to his feet.
หาจังหวะ แล้วก็กองเต้
Aimed in towards the centre.
เอาไม่ได้ครับบอลที่คาบาคาวยังไม่พ้นอันตรายครับ
Down by a lack of accuracy. West Ham United opting for a...
มาจังหวะนี้เด กีอาร์เซฟ
Oh, the keeper's done ever so well.
ได้ครับ
Rodriguez sparked a tremendous stop there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it.
ถือว่า โอกาสเวสต์แฮมก็มาต่อเนื่อง นี่ครับบอลตรงกลางถือว่าโอ้โหยิงได้ดีแต่ว่าเดกีอาร์เซฟได้ครับ โอ้โหจังหวะนี้ฟาวโลโรนัลโดครับ
And he is going into that little black book.
โอ้โหใบเหลืองครับ เกมหนักมากเพราะว่า คือยอมไม่ได้ครับเกมนี้เนี่ยวานบิสซาก้าโยนบอลแต่ว่าโดนโรนัลโดสกัดค้ำครับบอลออกแล้วครับ โอ้โหบอลออกจากเท้าไปนานแล้วครับแต่ว่า มีฝนนิดหน่อยนะจังหวะที่ว่าสกัดนี่คือลื่นครับ โอ้ยยังไงผู้ตัดสินว่าไงครับ
And it's a penalty. The Red Devils could not have chosen a worse moment.
โอ้โหผู้ ตัดสินซี้ได้จุด โทษครับ มาเซโล ทำฟาวล์
A look of bemusement and dismay from the culprit, but the referee clearly thinks there was enough there for a penalty.
จังหวะนี้ แหมผู้ ตัดสินไม่ลังเล เลยครับแล้วก็ไม่ ดูวี เออาร์ ด้วยครับ
Well, I think the alternative was to stand there and, and do nothing while he, he tried to score, and obviously he's not going to allow that, Peter, is he?
นี่ครับ สกัดลูกนี้โอ้โหทั้ง บอลแล้วก็ ทั้งคน ครับ ยังไงครับการยิงจุดโทษ เดคีอาร์จะเซฟได้หรือเปล่าครับ ยิงลูกนี้ เอาแล้วครับ
He's buried it! one nil!
เอาแล้วครับ
Time for a cool head, and that is precisely what he showed.
West Ham ขึ้น นำก่อนแล้วครับ โอ้โ ห
Oh, you could always see he was confident about that. He always looked like he was going to score.
คืออากาศที่ ที่ West Ham นี่ค่อนข้างที่ที่จะมีฝนลงมาเล็กน้อยนะครับแล้วก็ อากาศเพิ่ง จะเข้าช่วงหน้าร้อนครับ ถือว่า ปาโกต้ายิงลูกจังหวะนี้ลูกโทษจังหวะนี้ไม่พลาดครับ คนโดนสกัดก็เป็นคนสกัดก็เป็นมาเซโล นี่ครับ เดเคอาร์ก็ ทำไม่ถูกแล้วครับ ทำตัวไม่ถูกจังหวะ จุดโทษจังหวะนี้ครับ มา อาเซฟได้ครับสำหรับแถวสองยิงลูกนี้
Oh, denied brilliantly! Oh, that's a sparkling save. Absolutely sparkling.
ถือว่า
His reflexes were ultra sharp.
West Ham เตรียมตัว มาค่อนข้างดีครับ นี่ครับโอ้โห ฝนเริ่มมีฝนลงมาแล้วครับ ดูแล้วครับ แมนยูตีเสมอได้แล้วครับ
And he's found the net!
จากคน นี้ครับเมสซี่ครับ
On the cusp of half-time, he delivers with perfect timing.
แหม คือเผลอไม่ได้แล้วครับนาทีที่สี่สิบนะครับครึ่งแรก แมนยูตอน นี้
What a great finish, but how about the touch?
ตาม ตีเสมอได้แล้วครับ
It just allowed him to put the ball exactly where he wanted it,
บอกไว้ก่อนว่า เกมนี้พวกเขาลุ้นแชมป์นะครับ
and the rest became a formality.
คือถ้า ชนะเกมนี้เนี่ย คือฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกล่วงหน้าเลยนะครับ เพราะว่าแต้มจะขาดนะครับสำหรับถ้าแมนยูชนะเกมนี้ครับนี่ครับโอ้โหเท้าซ้าย สไตล์ของเมสซี่อยู่แล้ว คนจ่ายก็เป็นแกเรตเบลเกเรตเกเรตเบลโอ้โหค่อยส้นครับคือ เล่น หนึ่งสอง กับเมสซี่สองจังหวะอยู่แล้วครับ แมนยูตอนนี้ก็กลับมาแล้วครับ ก็ผู้ ตัดสินจะเป่า
And he didn't go for the back heel.
ครึ่งแรกหรือเปล่าครับผมว่าจะจบแล้วเอาบอลยังไงครับ
Questions were asked, but he's given the answers.
ไม่ถึงครับ ยังได้ อยู่ครับ
And he's there to clear it.
บอลอยู่ที่เนย์มาร์ ถึงเมสซี่ ด้วยเมสซี่ล็อกลูกนี้
And here's Messi. Messi!
แม่ครับไม่ได้ครับ
Stop, that wasn't easy.
ก็ถือว่าครบเวลาครับตอนนี้
That
Simply didn't.
ผู้ตัดสิน เป่าจบครึ่งแรกไปนะครับก็
There's the whistle for half-time. So a very watchable game so far.
สกอร์ตอนนี้แมนยู กับ
Action at both ends and the teams level.
West Ham ก็เสมอกัน หนึ่งต่อหนึ่งครับสำหรับเกมนี้
So they come for the break with nothing to separate them.
เดี๋ยวสำหรับครึ่งหลัง เดี๋ยวเรามารายละเอียดครับ
The score one one.
ก็ถือว่า West Ham ครองบอลเยอะมากครับ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนแมนยูก็ สามสิบเก้า การยิงประตูยานการยิงก็ โอ้โห ยิง เก้า เท่า เก้า ครับ ส่วนแมนยูก็ สอง เท่า เท่า สอง ครับ โอเคครับสำหรับครึ่งหลังเดี๋ยวพักอีก สิบห้า นาทีมาเจอกันนะครับ ก็สำหรับเกมครึ่งหลังตอนนี้แมนยูเริ่มเขี่ยบอล
There's the whistle then to start the second half.
จากซ้ายไป ขวาครับคือการเปลี่ยนแปลงนักเตะยังไม่มีใครเปลี่ยนนักเตะ ครับ
He's not played the ball, that's a foul.
ก็ถือว่าสกอร์ทั้งสองคนก็ยังเท่าตัวตอนนี้ เป็นการทำฟาวล์ของทางฝั่ง West Ham นะครับแมนยูทำฟาวล์เนย์มาร์ทำฟาวล์ครับ
Decision for the referee.
ยังไงครับผู้ตัดสิน
And that's going to be a booking.
โอ้โหใบเหลืองครับ
Well, he stayed down and is in very obvious discomfort here.
คือ ตัดบอลค่อนข้างหนักมากแล้วก็ทำประจำ
Neymar collects what will be his third booking in total.
ตลอดครับเนย์มาร์ครับ นี่ครับคือ โอ้โห เจ็บเลยครับ ทางฝั่งของ West Ham ครับ West Ham โยนมาลูกนี้ ยังบล็อกได้ครับ
It's on a play. He's gone for it!
เอาแล้วครับ West Ham
It's a goal!
West Ham ขึ้นนำแมนยูแล้วครับตอนนี้ครับ คนเดิมครับ
The keeper deserves some sympathy there.
แม่ จังหวะนี้ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวครับ
He may not have seen that until too late.
โอ้โหแมนยูไปพลาดทำฟาวล์แบบนี้แล้วก็ West Ham เนี่ยค่อนข้างที่จะเก็บบอลได้ค่อนข้างดีนะครับ นี่ครับ ปั่นลูกนี้กองเต้ก็โดนล็อกยิงลูกแบบนี้ก็ไม่ทันเลยครับ วิสก้าส่งมาที่ปาโกต้าก็ยิงลูกนี้นี่ครับ โอ้โห สามเหลี่ยม มาแมนยูลุ้นแชมป์จะได้หรือเปล่าครับ โอ้โหเดอาเซฟได้ครับลูกนี้
Great save, real class.
Well, that was high-class goalkeeping there to back up his, his high-class wage.
world class จริงๆ ครับ เนี่ยโอกาส West Ham มีเยอะครับ โอ้โห มือเดียวครับ รอดไปได้ครับ เกือบได้ประตูครับ โอกาสแมนยูมีครับ นาทีที่ เจ็ดสิบเก้า ครับ โอ้โห ไม่ได้ โดนบล็อกลูกแบบนี้ เนี่ยดูภาพช้าครับ โอ้โห ดันมาหมดแล้วครับ แผงหลังแผงหน้าของแมนยูครับ โอ้โห โรนัลโดเสียดายเลยครับ ลูกแบบนี้ โหทำฟาวล์ค่อนข้างหนักครับผู้ตัดสิน
That is a foul. That's a booking.
ให้ใบ เหลืองคามาคาวครับ
Always wanted.
โอ้โหนาทีที่แปดสิบเก้านี่คือ West Ham นำแมนยู สองหนึ่งครับถ้าไปทำชนะก็แมนยูต้องได้ไปลุ้นนัดถัดไปครับโอ้โหยังไงครับล้ำหน้าครับโอ้โหเอาแล้ว ครับแมนยูเอาแล้วครับแมนยูตีเสมอได้แล้วครับ
It's in! Dying minutes, and we're all square again.
ยังไง ครับ โอ้โหเนย์มาร์ครับลูกเกมไม่ตายครับจังหวะนี้ครับ
Well, you know, thinking about that, I think they perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front.
โอ้โห แมนยู คือนาทีสุดท้ายด้วยซ้ำครับ
They really commit forward in numbers too.
ทดเวลาสามนาที คือหมดแล้วครับ
It was all very well drilled.
แมนยูตอนนี้คือพวกเขาเสมอเกมนี้ก็ได้หนึ่งแต้มครับส่วนเกมที่เหลือก็ต้องลุ้นว่าพวกเขาจะได้ชูถ้วยโดยที่ยังไม่จบฤดูกาลหรือเปล่าครับแมนยูตอนนี้ครับแหมโรนัลโดให้มาแล้วก็เนย์มาร์เก็บบอลได้แล้วก็ยิงลูกนี้ไม่เหลือแล้วครับโอ้โหร้ายจริงๆครับคือไม่ยอมครับ
Manchester United making consecutive changes here.
ก็เปลี่ยนโทนี่โครส ออกไปแล้วก็เอาจูสเบลลิงแฮมเข้ามาครับแมนยูตอนนี้
So all square.
ผู้ตัดสินว่าไงครับแมนยูครับ ได้แชมป์ครับ
And that is it. The referee has seen enough.
โอ้โหฉลองแชมป์
Truly a euphoric day. No win as it happens, but already that is forgotten.
พรีเมียร์ลีก ทีมปัจจุบันนะครับฤดูกาล
To be remembered forever
สองพันยี่สิบห้าสองพันยี่สิบหก นะครับ
that they are champions.
โอ้โห
And now the formal coronation.
คือพวกเขา ต้องเตะอีกสองเกมสุดท้าย
Acknowledgement of the best team through a long, demanding campaign.
ครับ เดี๋ยวมาดูว่าเชลซีอ่ะ ที่แต้มตามหลังคือ
So much hard labour,
เขา
and now so great a reward.
แพ้หรือว่าชนะนะครับเพราะว่าแมนยูตอนนี้เกมนี้เขาเสมอแล้วก็เหลืออีกสองนัดที่เหลือครับคือแต้มแต้มเหลืออยู่แล้วครับโอ้โห West Ham เนี่ยหยุดแมนยูไม่ได้ครับแมนยูก็ฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกในถิ่นของ West Ham ครับเซร์คิโอ รามอสครับโอ้โหชูถ้วยฤดูกาลนี้ครับทีมจากปีที่แล้วเนี่ยพวกเขาไม่มีอะไรเลยเลยครับแมนยูแต่ฤดูกาลนี้ครับโอ้โหชูถ้วยพรีเมียร์ลีกสุดจริงๆครับมาดาวซัลโวก็เป็นโรนัลโดด้วยนะครับที่ยังยิงสกอร์ได้ต่อเนื่องครับก็นัดต่อไปพวกเขาจะต้องเจอกับ West Ham เอ้ยไม่ใช่ครับต้องเจอกับน่าจะเป็นคริสตัลพาเลซนะครับสำหรับเกมถัดไปก็สำหรับเกมนี้ก็ถือว่าแมนยูได้แชมป์ล่วงหน้าในถ้วยของพรีเมียร์ลีกก็การครองบอลของ West Ham มีเยอะกว่าครับยิงเยอะกว่าแต่ว่าแมนยูเกมนี้พวกเขากลับมาตีเสมอได้แล้วก็แต้มขาด นะครับ ก็เลยได้ชูถ้วยพรีเมียร์ลีกไปในฤดูกาลนี้นะครับ เหลืออีกเกมให้หลัง สองเกมให้หลัง ก็จะจบฤดูกาลของพรีเมียร์ลีกปีนี้แล้วนะครับ โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็สำหรับคนที่มาดูด้วยนะครับสำหรับคลิปต่อคลิปหน้า เรามาเจอกับทีมต่อไปด้วยนะครับ